วัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวด้วยครับ มื้อนี้มาเที่ยว วัดปากแซงครับพี่น้องอยู่สถานที่ จุดผ่านแดนทวันบ้านปากแซง ชมบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เอาไปรับชมบรรยากาศเลยครับไปกันเลยครับ ภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านปากแซง คนประเทศลาวทยอยกันมาพี่น้องตลอดสงกรานต์ ทยอยกลับประเทศ วันนี้มาเที่ยววัดปากแซงครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า คนประเทศลาวมาจากกรุงเทพ มาจากทำงานแต่กรุงเทพ ศูนย์บริการจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซงครับพี่น้อง คนลาว มา ปั๊มบัตรพี่น้องแต่ว่ามาต่อบัตร อยู่ที่ปากแซง คนกำลังมาพี่น้องคนกำลังมาที่กรุงเทพเยอะแยะเลย มาจากทำงาน เดี๋ยวมาดูบรรยากาศแถวริมโขงครับพี่น้อง ต่อแถวพี่น้องเรียนคิวไป ปั๊มบัตรหรือว่าไปต่อบัตร ผ่านแดน เรียนแถวสองแถวครับพี่น้อง
รุ่นเรือแต่เหตุควรบุรีหลวงหาหน้า วัดนี้ โมโย หัวหน้า ได้ยาแบบได้ดีเลย พวกกับสิ่งที่ท่านเนี่ยที่หน่อย คนภาษากันตะโกน โมโย อยู่วัดนี้ ที่เขาสงมาตัว
พอแล้ว
เอาลงไป
ยังไงผมถือกับตัวนี้ตัวเอา เฮ้ยเห็นเอาหัวอยู่ๆครับกูมือนี่ จานดังอยู่
เลี้ยงโขกอย่างเดียว
ไป
บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ธรรมศาสตร์สวยงามครับพี่น้อง อยู่ริมแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง มิตรภาพไทยลาวครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศงามหลาย ขึ้นเรือขึ้นเรือพี่น้องขึ้นเรือ คนหลายครับ คนเต็มเรือพี่น้อง มีสองคัน โอ้บรรยากาศ ยามเช้าฝนตกลิ้นพี่น้อง อ้อ
แม่นแต่ว่า เบิ่งแต่ใบอันอันนั้น
โอ้คนหลายครับพี่น้อง
คันมันดกแท้มันน่ะ
ลำที่สองลำแรกเต็มนะ คนกำลังลงมาพี่น้อง อืม ตลอดสงกรานต์คนมาหลายพี่น้องก็มาแต่กรุงเทพก็มาแต่ทำงาน อ๋อคนเต็มเลย คนเต็มเรือเลยพี่น้องอ๋อ คนเยอะแยะเลยคนหลายครับพี่น้อง คนยังบ่ทันหมดพี่น้องอยู่อยู่ทางเทิงยังหลาย อยู่ข้างบนยังหลายครับพี่น้อง มีแต่คนลาวครับพี่น้อง คนลาวคนไทยก็มีครับ มาเที่ยวสงกรานต์ ตลอดสงกรานต์คนเยอะมากเลย อืม คนทยอยลงมาพี่น้อง คนของลงเรือ บ๊าย ไปแล้ว เดินทางได้เลย เดินทางกลับไปพังลาวครับพี่น้อง โอ้มอไซค์ มอไซค์ข้ามไปพี่น้อง ข้ามไปที่วัดปากแสง ไปใส่บาตรวันนี้วันพระครับ มาโน่นพี่น้อง ถึงฝั่งลาวแล้วครับ พอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้ว โอ้ทาง ทางขึ้นรถสลิง ขึ้นได้ขึ้นได้ คน
ไปมาเอาของ
เยอะแยะเลย
มีคนมาเอาของบ่
คนเต็มเรือพี่น้อง
เอาจ้ะ ของเลยอันนั้นจะมีแม่นบ่ มาเบิ่ง กระเป๋านี่ ก็ได้มันจะ อันแหละจักบาทแค่นั้นถามเขา
ฮอดฝั่งลาวแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นได้บ่
เรือฝั่งไทยมีสามสองลำพี่น้อง วัดปากแซงพี่น้อง
เราต้องหาตีสองแล้วนะ
บริการขายบัตรขายเบอร์พี่น้อง โอ้ทางขึ้น
บ่แม่นจะได้คือยางมา ว่ายางมานี่แหละบ่มีผู้เอาเมื่อบานได้ดีละบาด ขึ้นรถละบาด
มีแล้วครับ
เพื่อนเราก็กินเหล้าเพื่อนกัน
พอแล้วพี่น้องสถานที่ ต่อบัตร ด่านสกลปากตะพานพี่น้อง อยู่ที่ประเทศลาว บรรยากาศคนพี่น้องคึกคืน ต่อฝั่งลาว รถประจำทางพี่น้อง สารวันเมืองคง ตะพาน นี่อยู่สถานที่รับของ ส่งมาแต่พังไทยครับพี่น้อง รอบๆบริเวณปากตะพานพังลาวครับพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ มีร้านค้ามีร้านค้าก๋วยเตี๋ยว มีรถโดยสารประจำทาง ขนส่ง บรรยากาศครับพี่น้อง ประมาณนี้ นี่ทางกลับไป ปากเซสารวันนเขต เซกองอัตตปือทางนี้ครับพี่น้อง ทางเมืองปากซองปากเซ เส้นทาง นะครับบริเวณ นี่คือว่าสถานที่จุดยืน บัตรผ่านแดน คือว่าปั๊มบัตรผ่านแดนพี่น้อง วันนี้ละ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ